สวัสดีครับ ผมนายแพทย์จักรีวัชรครับอาอาทิตย์นี้เราได้มาคุยกันเกี่ยวกับโรค body dysmorphic disorder นะครับ แล้วหลังจากนั้นมีอาอาจารย์ท่านหนึ่งจากเมืองไทยได้ติดต่อผมมานะครับ เราบอกว่าเนี่ยอ่าโรคนี้ที่ผมแปลเป็นภาษาไทยว่าโรคดูถูกตัวเองเนี่ยอ่าก็แปลได้อย่างหนึ่งเหมือนกันว่าเป็นโรคไม่พึงพอใจในรูปร่างของรูปร่างรูปโฉมของตัวเองนะครับอาอยากจะขอบคุณอาจารย์แพทย์ท่านนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ อาทิตย์นี้นะครับก็มีนักเรียนแพทย์ที่ติดต่อผมมานะครับ แล้วก็อ่าถามผมว่าอ่า cranial nerve เนี่ยเอ่อtwelve pair cranial nerve เนี่ย cranial nerve สิบสองอ่าคู่เนี่ยวิธีอะไรที่ดีที่สุดที่จะอ่าเรียนรู้อ่าอ่า cranial nerve พวกนี้นะครับ แล้วก็คำถามอะไรที่อยู่ที่ที่จะอยู่ใน board exam อ่าผมก็อยากจะอ่าแนะนำนักเรียนแพทย์อ่าเกี่ยวกับ cranial nerve พวกนี้นะครับ เรามีอ่าสิบสอง คู่นะครับ cranial nerve สิบสอง คู่อ่าที่อยู่ในอ่าอยู่ในสมองครับที่อ่า control ความรู้สึกแล้วก็ความขยับอ่าความขยับเคลื่อน sensory and motor function ครับของอ่า head and neck ของของหัวแล้วก็ของช่วงคอนะครับอ่ามีมีหนึ่ง olfactory สอง optic nerve นะครับสามอ่า ocular motor สี่ trochlear อ่าห้า trigeminal หก abducens nerve เจ็ดคือ facial nerve ครับแปดคือ vestibular cochlear เก้าคือ glossopharyngeal สิบคือ vagus ครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ Las Vegas นะครับแค่ vagus ธรรมดาอ่าสิบเอ็ดอ่า สิบเอ็ดคือ spinal accessory nerve ครับ และ สิบสอง คืออ่า hypoglossal nerve ครับอ่าตอนนี้ผมจะบอกว่าว่า nerve แต่ละอันเนี่ยที่เขาชอบ test คืออะไรนะครับ olfactory ก็อ่าเป็นเป็น nerve ที่เป็น sensory nerve ครับได้กลิ่นก็เป็นได้กลิ่นอะไรก็อ่าเป็นเป็น olfactory อะไรเงี้ยครับถ้าถ้าจะ test ถ้าจะ test อ่าอันนี้ใน clinical setting เนี่ยส่วนมากเขาไม่ค่อย test กันตอนตอนไปหาหมอนะครับแต่ว่าถ้าให้คนไข้ได้ได้กลิ่นมิ้นท์หรือได้กลิ่นกาแฟเนี่ยเราถามว่านี่คือกลิ่นอะไรถ้าเขาจะบอกว่าอันนี้คือกลิ่นกาแฟอันนี้คือนี่คือกลิ่นมิ้นท์อะไรเงี้ยครับสอง optic nerve ครับ optic nerve ก็เป็นอ่าเป็นการมองเห็นนะครับเป็น sensory nerve อ่า ocular motor สามอ่าแล้วก็อ่า trochlear สี่แล้วก็อ่าแล้วก็หกนะครับสามสี่หกนะครับ ตอนนี้ยังยังไม่ต้องไปไปไปคิดเกี่ยวกับอ่า cranial nerve ห้า สาม สี่ หกนี่เป็นกล้ามเนื้อของตาหมดครับเขาจะ test อ่าเขาจะ test test ร่วมกัน ก็ส่วนมากทางใน clinical set clinical setting เนี่ยตอนเจอคนไข้นะก็ทำให้มองนิ้วนะครับ แล้วก็อ่าทำเป็น H อย่างเงี้ยนะครับบอกให้ให้คนไข้ใช้ตามองอย่างเดียว แล้วก็เห็นเห็นตาสองข้างก็ ตามนิ้วแล้วก็อันนี้เป็นเป็นพวกกล้ามเนื้อรอบตานะครับ แล้วเขาจะ test ในใน exam question เนี่ยเขาจะ อย่างเช่นเขาจะทำ บอกว่าเนี่ยคนไข้มาแล้วทำทำทำ test ตาเงี้ยมองมองตามมือไม่ได้ แต่ตอนนิ้วไปด้านซ้ายเนี่ย ตาเนี่ยแล้วตาจะมองไปข้างๆไม่ได้นะครับจะมองมองตาเนี่ยจะมองไปด้านนี้ไม่ได้ลูกลูกตาเนี่ยจะไม่ไม่หันไปด้านนี้นะเส้นตาข้างเนี่ยจะไม่หันไปด้านนี้นะ แล้วเขาจะถามว่าอ่าอ่า nerve อะไร injured นะครับ แล้วก็คำตอบคือ abducens nerve ก็คือ cranial nerve หกนะครับแล้ว cranial nerve หกเนี่ย control กล้ามเนื้อในตาที่เรียกว่า lateral rectus นะครับ lateral rectus แล้ว function ของ lateral rectus เนี่ยก็คือ abduct abduct the eye ฟังชื่ออีกครั้งหนึ่งนะฮะ abduct ถ้าถ้าฟังถ้าฟังชื่อเนี่ยจะรู้ฟังชื่อหนึ่งแล้วเพราะ abduct เนี่ยก็เหมือนลักพาลักพาตัว abduction ลักลักพาตัวคนใช่ไหมคือ abduct เนี่ยเอาอะไรไปไกลจากร่างกาย คือ abduct ตาเนี่ยก็ ก็เอาตาไปไกลจากร่างกายคือ away อย่างเงี้ยฮะก็เหมือนแขนนะแขน abduction of the arm abduction of the arm ก็ยกแขนก็เหมือนกับ แขนถูกลักพาตัวไป ตาถูกลักพาอะไรไปไกลๆจากร่างกายนะ abduction เพราะฉะนั้นคำตอบคือ cranial nerve หกครับ แล้วก็ uh, abducens abducens nerve control lateral rectus อืม อันนี้นะครับเขาถามเขาเขาเขาถามเขาชอบถามอะไรเกี่ยวกับตา เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรู้อืมต้องรู้ cranial nerve ที่ control กล้ามเนื้อคือตามี cranial nerve สาม cranial nerve สามคือ oculomotor cranial nerve สี่คือ trochlear แล้วก็ cranial nerve หก cranial nerve สามนะครับก็มีอีกฟังก์ชันนึงครับคืออ่า pupil constriction นะครับคือตอนอ่าฉายไฟเนี่ย ฉายไฟเนี่ยในตาหรือ pupil เนี่ยมันน่าจะ constrict มันมันน่าจะ constrict นะครับ แล้วก็มันอ่ามันน่าจะเป็นตอนมันน่าจะ constrict สองข้างพร้อมกัน เพราะฉะนั้นตอนส่องไฟเข้าไปในในตาของคนไข้เนี่ย แล้วแล้วตา constrict ด้านหนึ่งเนี่ยอีกด้านหนึ่งมันก็จะน่าจะ constrict ด้วย เพราะฉะนั้น cranial nerve สามมี parasympathetical อ่าอ่า function ด้วย แล้วก็ แล้วก็ function สำหรับกล้ามเนื้อในกล้ามเนื้อในตาด้วย cranial nerve สามครับ แล้วก็อ่าที่เขาชอบ test เกี่ยวกับ cranial nerve สามอีกอันอีกอันหนึ่งนะครับ คือ cranial nerve palsy third nerve palsy นะครับ คือคนไข้จะมา แล้วก็เห็นตาด้านหนึ่ง constrict เขาเรียกว่า miosis แล้วก็ ptosis อย่างนี้นะ ptosis อ่ามาไอ้อ่ากล้ามเนื้อบนตาใน droop ลงมาอย่างนี้ แล้วลูกตานะครับจะตกลงมาและเฉียงไปข้างนอก อ่าแล้วเขาจะถามว่าคนไข้คนนี้ nerve อะไร injured แล้วเราต้องเราต้องคิดในหัวว่าว่ากล้ามเนื้ออะไรอ่ากล้ามเนื้ออะไรไม่ทำงานนะครับก็อ่าส่วนมากก็ถ้าเราดูจากดูจาก nerve อื่นในตาก็ lateral rectus ก็ยังทำงานอยู่เพราะตาเฉียงไปอย่างนี้ แล้วก็ superior oblique เนี่ยก็ทำให้ตาตกลงมาอย่างนี้ฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะกล้ามเนื้อสองนี้ยังทำงานอยู่ แต่กล้ามเนื้ออื่นเนี่ยมันไม่ทำงานเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้ออื่นก็ cranial nerve สามในตาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็เพแล้วก็ คนไข้นะก็มี restriction of the pupil ด้วยเพราะฉะนั้นคนไข้ก็มี cranial nerve สาม injury นะครับ โอเค ตอนนี้เรามาดู เมื่อกี้เมื่อกี้เราเพิ่งดูไป สาม สี่ แล้วก็หกตา มันมันเกี่ยวกับตาหมดเลย ตอนนี้กลับมาดู ห้า ห้า นี่คือ trigeminal นะครับ trigeminal nerve แล้วก็ฟังชื่อครั้งนั้น tri นะครับก็ก็สามเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน control มันมีมันมันมีสาม branch เขาเอานิ้วสามนิ้วไว้ที่หน้าอย่างนี้นะครับ ophthalmic maxillary และ mandibular branch ครับ trigeminal ครับ แล้วก็มันมีมันสำหรับความรู้สึกความ sensory function นะครับ ความรู้สึกของหน้านะครับ แล้วก็ ตอนจะตรวจเนี่ยตอนตอนจะตรวจคนไข้นะครับ ส่วนมากก็ บอกให้คนไข้หลับตา แล้วก็เอา cotton bud หรือสำลีมา มาถูที่ branch distribution ของ trigeminal ไปถามคนไข้รู้สึกหรือเปล่า อันนั้นคือ sensory part ของ trigeminal nerve นะครับ motor function ของ trigeminal nerve เนี่ยคือ muscle mastication ครับ คือตอนเคี้ยวข้าวเนี่ย เช่นแบบ masseter muscle หรือกล้ามเนื้อใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ ตอนมัน involve ตอนตอนเคี้ยวข้าวเคี้ยวอาหาร แล้วอันนี้นะครับเขาชอบ test อ่า อ่าเป็น trick question ตอนตอน test ระหว่าง cranial nerve ห้ากับ cranial nerve หกเอ่อ cranial nerve ห้ากับ cranial nerve เจ็ดนะครับ cranial cranial nerve เจ็ดคือ facial nerve แล้วก็อ่า มันสำหรับสำหรับ motor function ตอนยิ้มตอนมี facial expression ตอนยักคิ้วนะครับ cranial nerve เจ็ดแต่ว่า บางคนก็เขา confuse ตอนเคี้ยวข้าวใช้ cranial nerve เจ็ดแต่ไม่ใช่นะ cranial nerve ห้าเนี่ยมี sensory function คือ ความรู้สึกของหน้า แล้วก็ muscle mastication ตอนตอนเคี้ยวอาหารครับ หกเมื่อกี้เราคุยไปแล้วหกคือกล้ามเนื้อที่ตาเจ็ด facial เจ็ดคือ facial nerve ครับตอนตอนยิ้ม หรือว่า ตอน ตอนยักคิ้ว ตอนอะไรเงี้ย facial expression ทุกอย่างนะครับ facial expression คือคือ cranial nerve เจ็ดนะครับ เราไม่ใช่ไม่ใช่ความรู้สึกความรู้สึกคือ cranial nerve ห้า cranial nerve ห้าเราคุยถึง อันนี้เขา test บ่อย อันนี้เขา test บ่อยในในใน board exam นะครับ แล้วก็ มันมีไฟเบอร์เล็กๆนะครับใน ใน cranial nerve เจ็ดเนี่ยที่มาลูกตาเหมือนกัน คือคือมาที่ lacrimal gland ตอนตอนน้ำตาไหลเนี่ย cranial nerve เจ็ดอ่า innervate นี่แล้วก็ตอนได้รสอาหารเนี่ย ได้รสชาติอาหารเนี่ยข้างหน้าของลิ้นเนี่ย ก็มาจาก cranial nerve เจ็ดนะครับ cranial nerve แปดนะครับคือ vestibular cochlear นะครับ มีสองฟังก์ชันคือการได้ยินกับ balancing กับกับ balancing นะครับเขาในในใน exam question นะครับเขา ตอนมีคำถามมาเนี่ยเราเราเรามันมันมันจะรู้ทันทีมันมันไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี trick หรือไม่ค่อยมีอะไรมากสำหรับ vestibular cochlear question นะครับอ่าเก้าคือ glossopharyngeal นะครับคืออ่าคล้ายๆแบบ gag reflex กับอ่ากับข้างหลังรสชาติข้างหลังของของลิ้นนะครับ อันนี้อันนี้เขาจะ test กับ cranial nerve เจ็ด ได้ตอนตอนรสชาตินะฮะได้รสชาติอาหาร เขาจะบอกว่า anterior two third หรือว่า posterior ของของของลิ้น ถ้าข้างหน้าเนี่ย cranial nerve เจ็ด ถ้ารสชาติข้างหลังเนี่ยคืออ่าคือ cranial nerve อ่าคือ cranial nerve เก้า glossopharyngeal นะครับแล้ว glossopharyngeal เนี่ยกับ cranial nerve สิบ กับ vagus nerve เนี่ยมันก็ make up สำหรับอ่า gag reflex ด้วยอาหารจะได้ไม่ไม่ไม่อ่าเข้าไปในปอดนะมีมีมีการสำลักนะฮะแล้วก็อ่า cranial nerve สิบ นะครับคือ parasympathetic parasympathetic nerve ของร่างกายของของปอดหัวใจแล้วก็ท้องด้วยนะครับอืม cranial nerve สิบ นะครับ อะไรเล็กๆน้อยๆที่เขาชอบ test นั่นก็คือคือ branch ของ cranial nerve สิบ นะครับ คือมี branch หนึ่งเนี่ยอ่ามา cranial nerve สิบ มันลงมาข้างหน้าคอเนี่ย branch หนึ่งเขาเรียกว่า recurrent laryngeal nerve นะครับ nerve นี้มันมา innervate voice box ทำให้เสียงเสียงของคนเนี่ย อันนี้เขาชอบ test บางครั้งเป็นเป็นเป็นคล้ายๆแบบ trick question ดูว่าจะว่าเด็กนั้นจะดู branch ของ cranial nerve สิบ หรือเปล่า บางครั้งเนี่ยเขาจะ test ว่าคนไข้ผ่าตัดอะไรที่คอ แล้วก็ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเสียงมีมี some some hoarseness เสียงเสียงเสียงเปลี่ยนเสียงเสียงเสียงมี hoarseness นิดหน่อยแล้วเขาถามว่า nerve อะไร injured อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อืม cranial nerve สิบเอ็ด คือ spinal accessory nerve นะครับ คืออ่าคือ nerve ที่ innervate อ่า trapezius หรืออืมยักษ์เนี่ยหรือ shrug the shoulder อย่างเงี้ยนะครับ cranial nerve สิบเอ็ดอ่าแล้วก็หันซ้ายหันขวา มันมา มันมา innervate กล้ามเนื้อตรงนี้คือ sternocleidomastoid นะครับ แล้วก็อืมหลายคนเนี่ยหลายนักเรียนหลายคนเนี่ยจะ confuse อ่า cranial nerve สิบเอ็ดอ่าว่ามันเป็นแบบอ่าเป็น spinal nerve หรือหรือ part of brachial plexus จริงๆ ไม่ใช่นะมาจากมันมันมันมาจาก cranial nerve มันมาจากสมองเขาเลยเขาชื่อชื่อมันก็บอกแล้วชื่อว่า spinal accessory nerve คือ nerve มันมา มัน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 มาแบบมันมามัน accessible from the spine ได้อะไรเงี้ยก็อืมก็ cranial nerve สิบเอ็ดนะฮะใช่อ่า shoulder shrug the shoulder อะไรเงี้ยแล้วหันซ้ายหันขวา cranial nerve สิบเอ็ดอืม cranial nerve สิบสอง ครับ คือ hypoglossal อันนั้นคืออ่า control กับลิ้นนะครับ แลบลิ้นอ่าอ่าแล้วก็อ่าเอ่อ motor function ของลิ้นนะครับ มันมาจากมาจากอ่า cranial nerve สิบสอง รสชาติของลิ้นมาจาก เจ็ด กับอ่าเจ็ด กับ เก้า ครับ เจ็ด ข้างหน้าแล้วก็ เก้า มาข้างหลังของลิ้น สิบสอง cranial nerve cranial nerve สิบสอง คือ control movement ของลิ้นครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่าก็คุยคร่าวๆเกี่ยวกับ twelve pairs of cranial nerve ถ้าอ่านักเรียนแพทย์คนไหนมีคำถามอะไรถามผมได้ตลอดนะครับอ่าสวัสดีครับ ผมนายแพทย์จักรีวัชรครับ